อ่ะ ทีนี้ส่วนเรื่องของสื่อ ดิฉันจะบอกนะคะว่าไอ้หัวโล้นคะมึงต้อง move on ออกจากทักษิณบ้างนะ คือกูเป็นห่วง มึงจะมาโพสต์ถึงทักษิณเนี่ยนะทุกวันวันละกี่เวลาแบบนี้ไม่ได้นะ มึงอายุเยอะแล้ว และที่สำคัญเลยก็คือในประเทศไทยไม่ได้มีแต่ทักษิณคนเดียว มึงมาโฟกัสอยู่แต่ทักษิณเนี่ยไม่กลัวเสียโอกาสจะตกข่าวอื่นเหรอคะ <laughs> นะ เดี๋ยวมันจะอกแตกตาย ยิ่งหัวมึงไม่มีผมอยู่ด้วย ถ้าสมมุติว่าอะไรมันปูดมันโปนออกมานี่ผนังกะโหลกทะลุนะจ๊ะ เป็นห่วง ไม่ใช่หมอนะ แต่เป็นห่วงมึง ทีนี้มาเรื่องของที่ดินออนไพน์ ดร.ทักษิณพูดไว้ชัดเจนค่ะ ว่าจะเอายังไงก็เอากัน จบไหมคะ <laughs> เพราะดิฉันเคยพูดในไลฟ์นี้แล้วว่า วันนี้ทักษิณเนี่ยนะฉันบอกว่าเขาถือไพ่ไม้ตายอยู่ในมือ ทิ้งเมื่อไหร่ก็ตายห่ากันหมดนั่นแหละค่ะ ไม่เฉพาะเขา ก็เอาสิคะถือระเบิดไว้ในมือนะถ้าเผื่อว่าพวกมึงกะให้กูตายก็ตายกันหมดนี่แหละค่ะ ระเบิดอยู่ในมือกูนะคะอ่ะทีนี้มาถึงกรณีที่ท่านนายกท่านดร.ทักษิณพูดนะคะ ที่บอกว่าคำก็โกงสองคำก็โกงเนี่ยนะจริงๆท่านน่าจะพูดตั้งนานแล้วค่ะนะคะพูดไปเลยค่ะ คือสิ่งที่ดร.ทักษิณพูดเนี่ยไม่มีอะไรที่ไม่จริงเลยนะคะคือว่ากูโกงเนี่ยนะคะโกงพ่อมึงดิถูกต้องไหมฮะโกงพ่อมึงเลยค่ะโกงพ่อมึงดิตอนที่กูมีเงินเป็นกี่หมื่นล้านเนี่ยมึงยังขอตังค์พ่อมึงใช้อยู่เลยก็ไม่ผิดใช่ไหมฮะคือทำไมต้องยอมมึงคะและไอ้พวกที่ออกมาพูดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีที่มีการไปแจ้งความเพจดังนะคะที่ไปตัดต่อภาพเขาอะหาว่านายกทักษิณเนี่ยนะคะรู้แก่อำนาจดิฉันก็อยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าถ้ามีใครเขาเอาภาพพ่อมึงไปตัดต่อแบบนี้แล้วก็มีใครเขาเอาภาพลูกมึงเนี่ยนะไปตัดต่อเสียหายอย่างนี้นะคะมึงก็ควรจะทำใจว่ามึงจะต้องเป็นคนดีไม่ไปเอาไปฟ้องใครแบบนี้นะมึงอย่ามาโลกสวยอย่ามาดัดจริตสาระแนด่าแต่คนอื่นพอถึงตาตัวเองขึ้นก็ไล่ฟ้องเขาชิบหายตายห่านั่นน่ะไม่เอานะคะอย่าไปทำนะคะมันไม่ดีนะวันนี้จะมาพูดเรื่องทักษิณอย่างนั้นทักษิณอย่างนี้นะคะเรื่องค่าไฟเนี่ยที่เขาประกาศนะคะค่าไฟจะต้อง3 บาท 70 สตางค์เนี่ยมันเป็นแค่เบื้องต้นยังเดินหน้าลดได้อีก ก็ตายกันสิคะ ด่ากันทุกวันว่าค่าไฟแพงแพงมาตั้งแต่ประยุทธ์แล้วจ้า มันไม่ใช่เพิ่งมาแพง แล้วบอกว่าไหนบอกว่ามาค่าไฟจะลดลดไปแล้วในสมัยรัฐบาลเศรษฐาตอนมาเข้ามาใหม่ๆ ไม่งั้นพีรพันธ์เนี่ยนะคะจะมีแสงเหรอ ตอนนั้นลดไปแล้วค่ะ นะ แต่ว่ามันก็ผันผวนไปตามราคาน้ำมันนู่นนี่นั่นอ่ะเขามีวิธีแก้ ซึ่งการออกมาพูดแบบนี้ฉันบอกว่าเขาต้องมีวิธีแล้ว วิธีแก้เขาต้องมีแล้วเขาถึงได้กล้าออกมาพูดแบบนี้ คนอย่างทักษิณเนี่ยไม่พูดอะไรเพ้อเจ้อเลอะเทอะละค่ะ ก่อนที่จะพูดเดี๋ยวจะต้องทำได้ มีโอกาสทำได้แน่นอน อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทักทายแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ วันนี้ประเด็นหลักๆนะคะดิฉันก็พูดไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกคังคกและกลุ่มไหลรวม ซึ่งหลายคนในที่นี้เนี่ยนะคะกำลังถูกฟ้องอยู่ไม่ว่าจะเป็นหมอวรงค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใคร การปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ มันก็หมายความว่าคุณเนี่ยได้รับประกันตัวออกมาแค่นั้นเอง มันไม่ได้หมายความว่าคุณเนี่ยไม่ผิด วันนี้บริสุทธิ์มากที่มาชี้หน้าคนนั้นเลวคนนี้ชั่ว และดิฉันจะพูดเลยนะคะ ว่าคนเสื้อแดงส่วนใหญ่เนี่ย ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนจะ happy จากการเป็นเสื้อแดงนะคะ พวกเราเจอมาหมดแล้ว เคยไหมฮะ ใส่เสื้อสีแดง แล้วไปยืนรอรถเมล์ในสมัยที่การเคลื่อนไหวของเสื้อแดง มันกำลัง peak ๆอ่ะ ก็คือโดนมองตั้งแต่หัวจดเท้า กระเป๋ารถเมล์บางคนนะ เห็นเราใส่เสื้อสีแดงเนี่ยนะมันยังกระแทกกระเป๋าแกกใส่เราเลยผจญมาหมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันถึงจะบอกไงคะว่า ไม่ใช่ว่าคนเสื้อแดงทุกคนเขาได้อิ่มหมีพีมัน เขาร่ำรวยนะเขามีชีวิตที่สุขสบายจากการมาเป็นเสื้อแดงค่ะเขาลำบากกว่ามึงอีกค่ะ บางคนหมดเนื้อหมดตัวนะคะ แต่เขาไม่ได้พูด เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาออกมาเคลื่อนไหว มันเป็นสิ่งที่เขาอยากออกมาเอง เขามีความศรัทธาในคนคนหนึ่งเพราะฉะนั้นในการทำทุกอย่างถ้าใครมาทวงบุญคุณก็แปลว่า สิ่งที่มึงทำมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่มึงพูดดิ มึงตอแหลดิ พอไม่ได้ผลประโยชน์มึงก็จะมาด่านะคะทักษิณทำไมต้องอาย เขาถูกกระทำนะคะ ส่วนพรรคมึงสิต้องละอายพรรคที่น่าขยะแขยงก็คือพรรคที่ทำให้ประชาชนเสียชีวิตและไม่รับผิดชอบ นั่นน่ะน่าละอาย เป็นกูกูจะไม่กล้าเสนอหน้าออกมานะที่จะมาพูดบอกว่าเสียดายไม่มีพรรคการเมืองสังกัดก็เลยไม่สามารถต่อสู้กับระบอบทักษิณได้ ต่อให้มึงมีพรรคสังกัดมึงก็ต่อสู้กับระบอบเขาไม่ได้นะฮะเพราะระบอบทักษิณมันไม่มีอยู่จริง ถ้าระบอบทักษิณคือคนที่สนับสนุนเขาคือประชาชนที่เลือกเขา มึงก็เท่ากับว่ามึงสู้กับประชาชนไหม นะคะ อ่ะ วันนี้ก็พูดมา <laughs> กระหล่ำตกรถเลย พวกนี้นะคะเขากำลัง นี่พูดตรงๆนะคะ เขาดูข้อมูลอยู่ค่ะ อย่าพลาดแล้วกัน เพราะเรื่องแบบนี้ที่ฉันบอกว่าเขาไม่ได้เอาคืนนะ ถ้าเกิดมึงจะด่าแต่เขาเนี่ยเขาไม่ว่าอะไร มึงไปเล่นลูกเขาทำไม ลูกเขาทำอะไรผิด มันเลือกเกิดได้เหรอ ซึ่งดิฉันบอกว่าคำก็โง่สองคำก็โง่ โง่ยังไงอะมีเงินหมื่นกว่าล้านอะเป็นกูกูยอมโง่ พวกมึงฉลาดยังไงเหรอ วันนี้แม้แต่ช่องที่จะจัดรายการยังไม่มี มีปัญญาแม้แต่จะไปเช่าดาวเทียมอะสปอนเซอร์มึงไปไหนหมด คนสนับสนุนมึงหายหัวไปไหนหมด แล้ววันนี้กลุ่มทุนเห็นไหมฮะทักษิณออกมาพูดหรือออกมา talk หรือออกมาแสดงวิสัยทัศน์อะไรเมื่อไหร่ คนที่เข้ามาฟังเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่า ทิศทางคะแนนความนิยมความเชื่อถือศรัทธาหรือความเชื่อมั่นเนี่ย ของเขาอยู่ในระดับไหน มึงดูสิคะเจ้าสัวที่รวยเป็นไม่รู้กี่หมื่นล้าน ที่เขาทำธุรกิจทำอะไรมาวันนี้เขายอมรับในตัวทักษิณบางคนอาจจะยังไม่ได้ชอบอะแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าในประเทศที่มันมีปัญหามากมายหมักหมมกันมาตั้งกี่ปี นับจากมีการรัฐประหารเนี่ย คนที่จะแก้ก็คือนะคะถ้าเศรษฐกิจมันแย่คนแก้ต้องทักษิณแค่นั้นแหละนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณสถิตพูดได้สะใจมากนะคะก็เป็นไปตามเหตุเรื่องและปัจจัยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้เดี๋ยวไปติดตามช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ที่สร้างใหม่เพราะว่าช่องเดิมเนี่ยนะถูกสอยปลิวไปแล้วค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรานะคะ ช่วยหน่อย เพราะคือจริงๆ คนตามนะ30,000กว่าเสียดายมากๆ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ก็ YouTube มันก็จะมีข้อจำกัดเยอะก็อาจจะด่าหรือใช้ถ้อยคำไม่สุภาพเนี่ยแหละค่ะก็เลยโดนนะคะก็คืออาจจะโดนรายงานด้วยเพราะว่ามันมีพวกสลิ่มหลายตัวมากที่เข้าไปเม้นนี่ขนาดไม่ได้ไปตอบอะไรต่อปากต่อคำอะไรกับมันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมีช่องแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูเอามาแชร์ให้ อย่าลืมขอช่วยไปกดติดตาม จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะคะแล้วก็มีคนมาด่าดิฉันบอกว่าอีแบกเพื่อไทยให้มึงเท่าไหร่ไอ้ทักษิณให้เงินเดือนมึงเหรอมึงเป็นเมียทักนู่นนี่นั่น อันนี้บอกเลยนะคะ <laughs> ค่ะ จะบอกเลยนะคะ ว่าถ้ามาทรงนี้โดนนะคะ คืออย่ามาด่ากันแบบนี้ มาเรียกดิฉันบอกว่าอีป้าอีแบก อีนางแบก ไม่ต้องเรียกกูป้าค่ะ พ่อแม่มึงไม่ใช่น้องกูค่ะ อย่ามานับญาติกับกู คนอย่างพวกมึงเนี่ยนะมึงก็ไปซ่องสุม ไหลรวมกันไปอยู่ตามช่องตามเพจของพวกมึงสิ อันเนี้ยบ้านกูเพจกู เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไม่ต้องสาระแน ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะเอาลิงก์มาวางนะคะ แล้วก็รบกวนทุกคนกราบงามๆนะคะ ให้ช่วยกันไปติดตามแล้วกราบงามๆให้ช่วยกันแชร์ ให้ช่อง YouTube เนี่ยนะคะกลับมาได้คนติดตามเหมือนเดิมก็พอใจแล้วค่ะนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันใน TikTok อีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆใน TikTok เนี่ย ก็เข้ามาถามมาว่าทำไมไม่มาไหมนู่นนี่เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคน แล้วก็ใครที่สั่งสมุนไพรเอ็นดีนะคะ วันพรุ่งนี้เป็นรอบจัดส่งจะจัดส่งให้ค่ะนะคะ ส่วนตัวของชาบอกเลยค่ะว่าดิฉันตกใจนะ อันนี้ไม่ได้หมู บางคนสั่งไปหนึ่งซองนะต่อมาเป็นสองซองสามซองสี่ซอง10 ซองทำไมรู้ไหมคะเอาไปแจก มีคนฝากซื้อ แล้วก็มีหลายคนมากซื้อแล้วไปถวายพระสงฆ์เพราะว่าตัวเนี้ยนะคะ มันคือพระสงฆ์เนี่ย เวลาญาติโยมไปถวายอาหาร ท่านก็เลือกฉันไม่ได้นะคะจะไปเลือกอุ้ยอันนี้มันอันนั้นนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้ก็ต้องฉันไปนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระนะคะหลาย ๆ รูปเนี่ยก็จะมีอาการของโรคความดันเบาหวาน บางรูปเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับท้องผูกนะคะทีนี้ก็มีคนเนี่ยนำชาเนี่ยไปถวาย แล้วท่านก็แบบชงดื่มแล้วแบบท่านดีท่านไปตรวจแล้วไขมันท่านลงอะไรนู่นนี่นั่น ก็เป็นอานิสงส์นะคะที่ดิฉันได้ตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็จะจัดส่งให้ส่วนใครสนใจฝากเบอร์ไว้นะคะ 089-789-9953 ค่ะนะคะ 089-789-9953 หรือสั่งซื้อเข้ามาในแชทในเพจผู้หญิงคันปาก หรือ Facebook ป้อมสุภลักษณ์ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครจะ add ไลน์นะคะก็ add ไลน์โดยการเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ 0897899953 วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกๆคนคะขอบคุณมากค่ะ